แต่ขณะเดียวกันเลขาสอบตฮะวันนี้ลงแล้วพลเรือตรีสมเกียรติผลประยูรสิ่งหนึ่งที่วันนี้อยากจะฝากบอกกับคุณผู้ชมนะฮะช่วยพี่น้องชาวมูโนะแล้ววันนี้ลุยชนข่าวเราถึงบอกว่าวันนี้เราขอให้เวลาเรื่องนี้แบบเต็มที่เลย คุณผู้ชมครับนี่คือสิ่งของที่พี่น้องนับร้อยร้อยชีวิตกำลังต้องการอยู่ขณะนี้นะครับ คือบิ๊กโจ๊กเองหรือแม้แต่เลขาสอบตเองเนี่ยก็ยืนยันว่าตอนนี้จะต้องระดมตำรวจเห็นบอกว่าทั้งหมดเนี่ยนะสิบสามอำเภอเข้ามาสอบปากคำในส่วนของผู้ที่ได้รับความเสียหายเพื่อจะเร่งเยียวยาของที่พวกเขาต้องการณขนาดนี้มีอะไรบ้างจิตดีที่เห็นเนี่ย
ยาสีฟันเลยค่ะของที่ใช้เป็นชีวิตประจำวันเพราะเขาไม่เหลืออะไรกันเลยนะคะยาสีฟันผ้าเช็ดตัวผ้าละหมาดเพราะส่วนใหญ่เป็นพี่น้องชาวมุสลิมแล้วก็มีผ้ารองละหมาด
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวบาร์บริจาคจะขึ้นให้ด้านล่าง
ค่ะ
คือหลังจากที่ท่านนำสิ่งของไปให้เนี่ยเขามีจุดด้วยใช่ไหม
ค่ะ
ว่าจะต้องนำไปมอบเนี่ยนะฮะ ที่สำนักงานกิ่งกาชาด
อืม
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อนำไปมอบให้เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมฮะเขาจะลำเลียงของที่ท่านนำไปมอบขึ้นรถทหารส่งไปให้กับทางด้านพี่น้องชาวมูโนะ
ค่ะ
จังหวัดนราธิวาสต่อไปนะฮะเพราะฉะนั้นย้ำนะฮะยาสีฟันข้าวสารอาหารแห้งผ้ารองละหมาด
อืม
ผ้าละหมาดเสื้อผ้าเขาหยิบออกมาไม่ได้เลยนะฮะ
น้ำดื่มด้วยนะคะ
น้ำดื่มด้วยเดี๋ยวทหารจะลำเลียงเข้าไปช่วย ขณะเดียวกันเนี่ยคุณผู้ชมฮะวันนี้ มันมีอีกมุมหนึ่งเนี่ยนะฮะที่วันนี้น่าสนใจก็คือคำถามที่เมื่อกี้เขาอัดอั้นมากๆก็คือใครจะช่วยเหลือเรื่องเงินเยียวยา ล่าสุดรัฐ ได้ออกมาบอกขอดูการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบนะฮะโกดังพลุระเบิดจากสำนักนายกก่อน การเยียวยาจะเริ่มต้นยังไงบ้างเขาจะแบ่งเป็นในส่วนของคนตายด้วยใช่ไหมจิตดี
แยกกันสองส่วนคุณผู้ชมดูกรอบสีแดงก่อนนะคะกรณีถ้าเสียชีวิตทั้งหมดสิบสองรายนะคะเหตุการณ์นี้ก็จะมีค่าจัดการศพรายละ ห้าหมื่น บาทเงินทุนเลี้ยงชีพนะคะแก่ครอบครัวของผู้เสียชีวิตครอบครัวละ สามหมื่น บาทมีเงินทุนเลี้ยงชีพครอบครัวผู้เสียชีวิตมีบุตรอายุไม่เกินยี่สิบห้าปีบริบูรณ์ได้ครอบครัวละ ห้าหมื่น บาทค่ะ ส่วนกรณีถ้าบาดเจ็บนะคะด้านขวามือกรอบสีน้ำเงินเงินทุนเลี้ยงชีพผู้บาดเจ็บสาหัสรายละ สามหมื่น บาทมีเงินทุนเลี้ยงชีพผู้บาดเจ็บทั่วไปรายละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
นี่ถัดมาครับยังมีอีกนะครับผู้ชมฮะบ้านฮะเนี่ยคุณผู้ชมลองดูเดี๋ยวลองขึ้นข้อมูลพร้อมกับบ้านจริงให้คุณผู้ชมดู
ค่ะ ค่ะ
คือบ้านแทบไม่เป็นบ้านละ
ใช่
คำถามคือมันไปหมดพร้อมกับระเบิดบ้านเขาจะช่วยยังไงถ้าแบบทั้งหลัง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เสียหายทั้งหลัง สองแสนสามหมื่น บาทค่ะถ้าเสียหายมาก สามสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดหมื่น บาท
ก็คืออันนี้อาจจะเพิ่มเข้าไปอีกหรือเปล่าอ๋อแค่ประมาณสามสิบ
ใช่
สามสิบถึงเจ็ดสิบจะได้เจ็ดด้วยความเคารพนะเจ็ดหมื่นยังซื้อฝากระดานไม่ได้เลยมั้งฮะเนี่ยดูบ้านเนี่ยฮะที่ช่องแปดเราไปนั่งคุยด้วย
โอ้ ค่ะ
อันนี้จะเรียกว่ายังไงอะตีว่ายังไงเกินเจ็ดสิบไหมอย่างหลังแบบนี้เมื่อกี้ทีมงานลองขึ้นภาพอินเสิร์ตหลังละสี่ล้านหน่อยดิที่เราไปคุย
อ่า
เต็มที่ให้ สองแสนสามหมื่น ซึ่งเข้าใจว่างบมันจำกัดถูกไหมฮะ
ค่ะ
ไหนลองเปิดบ้านสี่ล้านที่เมื่อกี้โดนระเบิดเข้าไปอ่ะ อย่างนี้ตียังไงท่านต้องไปให้ข้อมูลเขานะฮะเพราะฉะนั้นเงินเนี่ยเอาจริงที่ท่านบริจาคผมว่าอันนี้ไปช่วยซื้อฝาบ้าน ของที่ประกอบอาชีพต่างๆเสียหายน้อย หมื่นห้าพัน รัศมีสามกิโลคุณผู้ชมดูฮะ จริงๆ สองแสนสามหมื่น ยังไม่พอเลยพูดกันตามตรง
อืม
ขณะเดียวกันเนี่ยค่าเครื่องอุปโภคบริโภคอย่างที่วันนี้เราไปเจอหม้อก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวจานชามของเขาเป็นหมื่นนะฮะ
แต่ได้ครอบครัวละห้าพันบาทค่ะ
ห้าพันฮะ ให้เต็มที่เลย สองแสนสามหมื่น บวก ห้าพัน เป็นเท่าไหร่ สองแสนสาม
อืม
ห้าพัน นะถูกไหมฮะ สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาท
อืม
เนี่ยฮะอย่างเงี้ย สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาทคุณผู้ชมดูสภาพฮะ
ค่ะ
ขณะเดียวกันวันนี้ ทางด้านของรองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณท่านก็สั่งให้ระดมกำลังนะฮะในการเข้าไปจดรายละเอียดทั้งหมด เพื่อดำเนินการช่วยเหลือสอดรับกับทางด้านพลตำรวจโทนันทเดชย้อยนวลท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าวันนี้ท่านไปตามเองเลยนะฮะที่สภ.มูโนะ เนื่องจากว่าเหตุการณ์ครั้งนี้กำลังไล่เรียงดูว่าซากปรักหักพังที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เนี่ย เห็นบอกว่ามีบางส่วนเขาอยากจะเข้าไปในบ้านเขาด้วยนะฮะเพื่อจะไปหาทรัพย์สินของเขาแต่ตำรวจก็กลัวว่าถ้าเข้าไปเนี่ยอย่างเมื่อกี้บ้านสี่ล้านถ้าคุณผู้ชมดูจากบ้านสี่ล้านก็ได้
ใช่ค่ะ อืม
คุณผู้ชมจะเห็นว่าเข้าไม่ได้จริงนะฮะเผลอเข้าไปเนี่ยมันถล่มลงมาเนี่ยเห็นไหมฮะ
ใช่ อาค่ะ
อย่างตึกสีเหลืองเนี่ยที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเข้าไปปุ๊บเนี่ยจะโดนถล่มลงมาหรือเปล่า
อืม
ซึ่งท่านผู้บัญชาการยืนยันนะฮะว่าจะระดมตำรวจสิบสามอำเภอซึ่งตอนนี้ได้รับการแต่งตั้งเอามาตั้งโต๊ะสอบสวนสำหรับผู้ประสบภัยในส่วนของค่าเสียหายก็จะมีรัฐเข้ามาเยียวยาส่วนที่ว่าจะเอาผิดกับเจ้าของโกดังแน่นอนที่สุดพรุ่งนี้ถ้าไม่มานะฮะหมายจับ เข้าใจว่าป่านนี้น่าจะบินมาแล้วหรอมั้งคงไม่เที่ยวเพลินนานขนาดนี้เนี่ยนะฮะปรากฏว่าวันนี้ท่านผู้บัญชาการลงไปตรวจสอบพลตำรวจโทนันทเดชบอกว่าไงไหมฮะสองหลุมอ่ะคุณผู้ชมฮะที่เป็นต้นเพลิงที่เกิดระเบิดเนี่ยคาดการว่ามีระเบิดรวม สามจุดสาม ตันนะฮะ
สามพัน กว่ากิโลอะ
สามพันสามร้อย กิโลอ่ะจิตดี
ใช่
หลุมระเบิด ระเบิด สามพันสามร้อยกิโล
เออ
อย่าหาว่าพูดซ้ำนะแต่จะพูดไปเรื่อยๆไม่มีใครรู้ฮะว่าเก็บระเบิด
อืม อืม
มันเป็นไปได้ยังไงนี่ฮะ แต่วันนี้รู้หลังระเบิดเสร็จเขาเก็บเอาไว้ สามพันสามร้อย กิโลเออแปลกไหมฮะเมืองไทย ตอนมีระเบิดไม่รู้แต่ระเบิดเสร็จประเมินได้ว่ามี
อืม
สามพัน กว่ากิโล ท่านผู้บัญชาการวันนี้ลงไปตรวจสอบแล้วก็สั่งให้ไปยึดไอ้หลังเมื่อกี้นี้หลังที่สามที่เราเล่าไปตั้งแต่ตอนต้น
ค่ะ
ท่านก็บอกว่าที่เข้าไปเจอและตอนนี้ที่ยึดมาเก็บได้เนี่ยนะฮะเห็นบอกตอนนี้น่าจะประมาณสักขณะนี้เนี่ยนะฮะ
สองวันรวมทั้งสิ้น หนึ่งพันเก้าร้อยกิโลกรัม
โอ้โห โทษนะเมื่อกี้สาม สามพันสามร้อยกิโลที่ระเบิดใช่ไหมฮะ
ใช่
แล้วบวกกับอีก หนึ่งพันเก้าร้อย
ค่ะ
เท่ากับว่าในชุมชนนี้มันเก็บระเบิดเกือบ ห้าพัน กิโลนะฮะ คุณพระช่วยเมืองไทยเขาไม่รู้ว่ามีระเบิดเกือบ
อืม
ห้าพัน กิโลฮะ เดี๋ยวหาว่าไปว่าเจ้าหน้าที่เขาเดี๋ยวจะโกรธอีกเนี่ยนะฮะ
อืม
แต่ไม่ได้ว่านะอันนี้แค่ถามมันเป็นคำถามดังๆ ห้าพัน กว่ากิโลระเบิดไม่รู้ แล้ววันนี้รู้
ค่ะ
ว่าระเบิดไปแล้ว สามพันสามร้อย คำถามคือแล้วบ้านที่มันพินาศไป สองแสนสามหมื่น ยังไงก็ไม่พอเพราะท่านผู้บัญชาการบอกไงไหมฮะคุณผู้ชมเห็นความเสียหายทั้งหมดใช่ไหมฮะขนาดแค่ห้าสิบหลังรอบโกดังอ่ะ
อืม
เขาตีแบบเบาๆเลยนะฮะณขณะนี้หลังละล้านห้าสิบหลังรอบโกดังนะตอนนี้ก็ประมาณห้าสิบล้าน ลองฟังเสียงท่านผู้บัญชาการหน่อยนะฮะท่านบอกว่าเดี๋ยวจะระดมกำลังสอบสวนมาสอบฮะเพื่อจะเยียวยาให้เร็วที่สุด
เตรียมตัวแล้วครับนัดมาพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ครับ
ใช่ครับผมนัดมาพรุ่งนี้
แล้วในส่วนของตอนนี้คือไอ้พวก ดอกไม้เพลิงนะครับ ตอนนี้พอมีเบื้องต้นไหมฮะว่าในโกดังนั้นมีจำนวนเท่าไหร่ครับ
ก็มีแต่การคำนวณจากการตรวจพิสูจน์ของชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดครับ พิสูจน์หลักฐานนะครับก็ดูความรุนแรงของการระเบิดแล้วก็ตีประเมินคร่าวๆไป นะแต่ละหลุมเนี่ย ที่ระเบิดเนี่ย ป้องดินขนาดไหนถึงจะ ระเบิดได้รุนแรงขนาดไหนซึ่งมันมีอยู่สองสามหลุมสี่หลุม หลุมเล็กหลุมใหญ่อาจจะมากกว่าแต่เบื้องต้นก็ประมาณนี้ ก็เป็นหลัก มากกว่ามากกว่าพันกิโล ถ้าพบการทำความผิดหรือมีส่วนเกี่ยวข้องก็ต้องแจ้งข้อกล่าวหา ถ้าไม่มาก็ออกหมายจับก็ตามขั้นตอน
ถ้าท่านกระทำการกระทำความผิดมีการแยกไม่ก่อนว่ามีการ บอกถึงสาเหตุว่าก่อนเกิดเหตุจะมีคุณมีช่างเชื่อม ในการเชื่อมแล้วก็มีประกายไฟเราจะแยกคดีไหมในเรื่องการครอบครองกับการ
อ๋อสอบสอบไปแล้วสอบไปแล้วก็คือ ตอนนี้จะถามประเด็นว่าเป็นการกระทำโดยประมาทหรือไม่ครับตรงนี้ก็เป็นประเด็นที่ต้องสอบ เราก็ไม่อยากพูดอะไรไปก่อนก็สอบก็มีแนวโน้มนะก็มีแนวโน้ม ครับเพราะในนั้นก็มี วัตถุไวไฟ
คุณผู้ชมครับ ยังไงต้องขอบคุณตำรวจนะ
ใช่
คือเดี๋ยวจะหาว่าช่องแปดไปกระทบกระเทียบแดกดันไม่ใช่นะ คือวันนี้ตำรวจเขาคงประเมินจากรัศมีสามกิโลที่มันหายราบเนี่ยก็น่าจะประมาณ สามพันสามร้อย กิโลกรัมระเบิด แต่ก็นั่นแหละครับ อยู่มาตั้งนานใช่ไหม
ค่ะ
ไม่รู้ครับว่ามีระเบิดซ่อนอยู่ในชุมชนอย่าว่าอย่างนี้เลยขนาดชาวบ้านร้องเรียนไปไอ้ที่มันเจ็บปวดที่สุดคือ เดี๋ยวอาจารย์วันนอร์ท่านจะไปหาคำตอบให้ละมั้งกับท่านผู้บัญชาการชาวบ้านเขาบอกเขาร้องเรียนไปใช่ไหม
ใช่
ว่าที่นี่เก็บระเบิด
อืม
พวกคุณทำอะไรกันอยู่อะ วันนี้หนึ่งชั่วโมงเต็มเนี่ยเราให้กับข่าวนี้เลยนะฮะ
ค่ะ
มันเป็นข่าวที่น่าเสียใจที่สุดและน่าจะเป็นบทเรียนซึ่ง มันไม่ควรจะเกิดขึ้นอีกล่าสุดห้าหน่วยงานทำไมจิตดี
ต้องมาตรวจสอบกันหลังจากนี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นสถานที่เหมือนกักตุนดอกไม้ไฟ ดอกไม้เพลิงเนี่ยจำนวนมากตรงนี้ เจ้าหน้าที่จะต้องถูกตรวจสอบ ห้า กระทรวงด้วยกัน เดี๋ยวจะมีการไล่ตรวจสอบ ห้า กระทรวงนี้ ระหว่างนี้นะคะ ก็มีการเร่งรวบรวมพยานหลักฐาน ส่วนกรณีที่บอกว่าไปเชื่อมไอ้ชั้นเหล็ก
ฉันวางของ
ใช่ในโกดังเนี่ยก็ถือว่าเป็นการประมาทหรือเปล่า เดี๋ยวจะตรวจสอบนะคะ ไม่อยากพูดตรงนี้ แต่มีแนวโน้มเพราะในโกดังมันมีวัตถุไวไฟไง
ก็คือไอ้ภาพโกดังเมื่อกี้ที่เปิดให้คุณผู้ชมดูนะฮะที่มันเป็นกองกองกองนั่นแหละ
ใช่
แล้วเข้าใจว่าตรงนี้ก็คือส่วนที่มันยังไม่ระเบิดถูกไหมไอ้กองกองที่เมื่อกี้เราขึ้นภาพให้คุณผู้ชมดูเนี่ยนะฮะ
ค่ะ อืม
ที่เจ้าของโรงงานคุยเป็นภาษามาเลเนี่ยนี่ฮะ
ค่ะ
ห้าพันกว่ากิโลอ่ะคิดดูก็แล้วกันแล้วเห็นมุมสูงใช่ไหม
อืม ค่ะ
ไปหมดฮะสามกิโลรอบโกดัง คุณผู้ชมครับวันนี้มันมีอีกมุมหนึ่งนะฮะเห็นบอกว่าสิ่งที่น่าห่วงที่สุดคือสภาพจิตใจชาวบ้านอย่างที่ช่องแปดวันนี้เราลงไปดูคือตอนนี้กำลังเตรียมหมอนะครับเข้าไปฟื้นฟูเยียวยาจิตใจ
ใช่ค่ะ
ของในส่วนผู้ที่ได้รับผลกระทบทางจิตใจใช่ไหมจิตดี
ใช่ค่ะ เรื่องจิตใจนี้สำคัญมากเลยนะคะ ตอนนี้แพทย์หญิงอมร เบญจพลพิทักษ์ เป็นอธิบดีกรมสุขภาพจิต มอบหมายให้โรงพยาบาลจิตเวชสงขลาราชนครินทร์และศูนย์สุขภาพจิตที่ สิบสอง ส่งทีมลงไปค่ะ เป็นของหน่วยงานเนี่ยนะคะ เอ็ม แคท ลงพื้นที่ไปสนับสนุนดูแลประชาชนอย่างเต็มพื้นที่เลย ตั้งแต่ช่วงเมื่อวานนี้แหละ จนถึงตอนนี้
นี่ คือวันนี้เองเนี่ยต้องบอกว่าเดี๋ยวเราเรายังติดตามเรื่องนี้อยู่เนี่ยดูดิฮะสองแสนสามนะฮะอย่างเงี้ย นี่ผมตีราคารัฐให้เต็มที่เลยสองแสนสามใช่ไหม
อืม
ขอขึ้นบาร์บัญชีบริจาคไว้หน่อยก็ได้ทีมงานค้างเอาไว้สักนิดหนึ่งนะฮะคุณผู้ชมครับเลขที่เรากำลังจะขึ้นอยู่นี้คือหน่วยงานรัฐถูกไหมในส่วนของการที่เขาเปิดบัญชีช่วยเหลือพี่น้องที่ได้รับความเสียหาย
ใช่ ค่ะ
เอาแหละยังไงก็ตามแต่สองแสนสามอ่ะมันไม่พอหรอกที่คุณผู้ชมเห็นซากปรักหักพังถูกไหมแล้ววันนี้เขาให้ทหารนะฮะกับพวกปภเข้าไปช่วยย้ายไอ้พวกซากปรักหักพังเนื่องจากว่าถ้าชาวบ้านเข้าไปเองเนี่ยเขาเกรงว่าเดี๋ยวมันจะเกิดอันตรายใช่ไหมคุณจิตดี
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
นี่
เนี่ย
เอาจริงวันนี้ผู้สื่อข่าวของเราอยากจะไปที่ในศูนย์พักพิงด้วย
อืม
ศูนย์พักพิงเนี่ยก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งแต่บางทีการเดินทางเดี๋ยวเล่าให้ฟังก็ได้เห็นบอกว่าลำบากนิดนึงตรงที่ว่าสามจังหวัดชายแดนใต้อะพอฟ้ามืดปั๊บเนี่ยคือเขาต้องให้หยุดการเดินทางเลยเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะ
นี่หรือนี่อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ตั้งแต่ระเบิดผู้ใหญ่ที่มากกว่าท่านผู้ว่ากว่าแม่ทัพเลยยังไม่ได้ไปนี่นะฮะ
อืม
นี่อ่ะเอาประมาณนี้ก่อนก็แล้วกันคุณผู้ชมฮะนี่เป็นเหตุการณ์ระเบิดที่เราติดตามกันมาเดี๋ยวยังไงมีความคืบหน้าเราจะแจ้งกลับไปเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ฝากคุณผู้ชมด้วยให้ช่วยเหลือพวกเขาสักนิดหนึ่งเนี่ยนะฮะเพราะว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ถ้าคุณผู้ชมจำไม่ได้ว่าตลาดเคยมีสภาพยังไงเราจะขึ้นให้ดูเต็มจอ
อืม
ในวันที่ยังเป็นตลาดมีบ้านนับร้อยหลัง กับวันนี้ที่ระเบิด ห้าพัน กิโลซุกอยู่สามจุดแล้วไม่มีใครรู้
ค่ะ
เห็นใช่ไหมฮะไปเป็นแถบฮะ
อืม
นี่ นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและพรุ่งนี้สองผัวเมียมาพบตำรวจด้วยนะถามว่าถ้าสองผัวเมียมาพบตำรวจเนี่ยนะฮะสองผัวเมียจะโดนข้อหาอะไรเดี๋ยวขึ้นข้อหาให้ดูสักนิดหนึ่งจิตดีเขามีข้อหาด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ที่สองผัวเมียจะโดน
หนึ่งก็คือเป็นการกระทำที่ก่อให้เกิดระเบิด ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บ และทรัพย์สินเสียหายเป็นจำนวนมาก สองคือความผิดในเรื่องของการครอบครองวัตถุจำพวกระเบิดเพลิงประทัด และดอกไม้ไฟสามก็คือพื้นที่จังหวัดภาคใต้เป็นพื้นที่เฉพาะในเรื่องของความมั่นคงนะคะ ซึ่งเขามีกฎหมายควบคุมในการจำหน่ายดอกไม้เพลิงอยู่แล้ว ก็จะโดนข้อหาเหล่านี้ด้วยนะคะ
นี่รู้สึกล่าสุดเนี่ยทีมข่าวเราโทรศัพท์ไปหาบิ๊กโจ๊กนะครับคือท่านก็ยืนยันนะครับว่าตำรวจไม่ได้ทิ้งพี่น้องประชาชนคือตอนนี้เอาแหละนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่เนี่ยอาจจะต้องปฏิบัติการอยู่ที่กรุงเทพแต่ให้ท่านผู้บัญชาการภาคเก้านะฮะท่านได้ลงไปตามซึ่งวันนี้ท่านลงไปแล้วและท่านก็รายงานขึ้นมาบิ๊กโจ๊กเนี่ยน่าจะไปวันที่สองนี้แล้วนะฮะจะไปไล่บี้ตามให้ว่าจะต้องไปจ่ายชาวบ้านเยียวยายังไงมีเสียงทางโทรศัพท์ของบิ๊กโจ๊กเดี๋ยวให้ฟังนิดหนึ่งชาวบ้านพี่น้องจะได้สบายใจหน่อยนะฮะว่าเขาไม่ได้ทอดทิ้ง
ค่ะ
หน่วยงานเนี่ยยังไม่ตรวจสอบก็มีความผิดฐานหนึ่งห้าเจ็ดนะครับ
ห้าหน่วยงานนี้มีอะไรบ้างนะครับพี่โจ๊ก
เอ่อก็มีก็มีตำรวจทหารฝ่ายปกครองเอ่อกรมพลังงานอะไรเงี้ยนะครับนะ
ครับครับ
อ่าอ่านะครับนะ
อืมครับเบื้องต้นเจ้าของโรงงานประสานเข้ามาหรือยังครับพี่โจ๊กครับ
อ่า ยัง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 
อืม
ยังครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวดูว่าใครผิดก็คงต้องขอเพราะว่าคนเสียเพราะว่าความเสียหายมันเยอะก็คงไม่ได้ออกมาเรียกก็ใครผิดต้องออกต้องออกหมายจับอะนะครับ
อืม
เจ้าของโรงงานนะครับยังอยู่ในไทยหรือยังอยู่ต่างประเทศนะครับที่เราตรวจสอบ
พี่ไม่ทราบเหมือนกันเลยนี่เนี่ยพี่พี่ผบผู้สั่งพี่เมื่อกี้เองนะครับ
อืม
ตอนนี้ทางผู้การนราธิวาสรายงานความคืบหน้าของคดีไปถึงพี่ยังไงบ้างแล้วครับ
นะ ยังยังยังท่านยังไม่รายงานแต่แต่ว่าพี่พี่คุยผู้กับโมโนแล้วคุยกับผู้กับโมโนคุยกับผู้กับสืบจังหวัดแล้วนะแล้วก็พี่จะสั่งให้ลูกน้องพี่ลงไปพรุ่งนี้ละนะอ่าพี่พี่สั่งให้ทีมสืบสวนพี่ลงไปพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูข้อมูลก่อนนะนะครับ
อืม อืม
ครับพี่
พี่รับมอบเมื่อกี้นี่เองเนี่ยนะครับนะ
อ๋อได้ครับพี่โจครับ
ได้ก็คือตอนนี้สรุปว่าเราเรายังไม่ทราบที่มาของของพลุพวกนี้ใช่ไหมครับพี่
อ่านะโอเคนะ ยังไม่ทราบเลยใช่เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปไล่ที่มาทั้งหมดนะครับ
ว่านำเข้าหรือผลิต
นี่ฮะ เปิดคลังระเบิดผมใช้คำนี้แหละ ไอ้กล่องเมื่อกี้นี้ เพราะ จนถึงวันนี้ก็ยังไม่รู้นะฮะไอ้ระเบิดพลุมายังไง
อืม
คุณผู้ชมมันแปลกมากนะเมืองไทยเนี่ย นี่ฮะแต่คนซวยคือชาวบ้าน
อืม
สุดเก่งป่ะเขียนว่าอะไรนะจิตดีฉันมองไม่ค่อยออก
เออ สุดเก่ง สุดเก่งค่ะ
ผมเชื่อว่าตำรวจไทยเก่งเพราะอะไรมะเดี๋ยวคุณแกะจากกล่องเพราะเมื่อกี้พี่โจ้บอกยังไม่รู้ว่าไอ้ระเบิดพวกนี้มันมายังไงถูกไหมฮะ
อืม ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมดูกล่องนะฮะเพราะชุดสืบเวลาเขาจะล่าเขาจะดูตั้งแต่ต้นทางคือกล่องเนี่ยแหละเขียนว่าสุดเก่งใครมีข้อมูลก็ไปบอกบิ๊กโจ๊กเดี๋ยวเดี๋ยวตำรวจทมิฬด้วยเหรอฮะ
อืม ด้วงทมิฬป่ะ
เอาด้วงทมิฬ
ด้วงทมิฬ
ด้วงทมิฬใช่ไหม
คุณไปบอกตำรวจทมิฬอ่าด้วง
นี่ ล่าสุดปภจิตดีอ่ะเปิดกล่องเอาไว้นะฮะ
ค่ะ
นี่มีเลขกล่องอะไรต่างๆเขาจะมีปภอีกชุดหนึ่งใช่ไหมจิตดีที่เขาจะเข้ามาเยียวยาใช่ไหมครับ
ใช่ นอกจากการเยียวยาสำนักนายกแล้วจะมีการเยียวยาจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกระทรวงมหาดไทยนะคะคุณผู้ชม
เออ
ถ้ากรณีบ้านได้รับความเสียหาย ค่าวัสดุในการก่อสร้างซ่อมแซมบ้านที่เสียหายตามความเสียหายเนี่ยจะเท่าที่จ่ายจริง แต่กรณีบ้านเสียหายทั้งหลังจะได้ไม่เกิน สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทค่ะ
อ๋อก็คือมากกว่าเมื่อกี้เมื่อกี้เนี่ยสองแสนสามอ่ะตีกลมๆซะสองแสนสาม
ใช่
จะได้บวกเพิ่มอีกประมาณ ห้าหมื่น ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็เท่ากับว่า สองแสนแปด อ่ะตีกลมๆคุณผู้ชมครับบ้านที่พินาศทั้งหมดเนี่ย
ถูก
สองแสนแปด แล้วยังไงต่อจิตดี
ใช่ ถ้ากรณีเสียชีวิตจะได้รายละ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาท ถ้าหากผู้เสียชีวิตเป็นผู้นำครอบครัว จะให้การช่วยเหลือเพิ่มอีกรายละ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ
อ่ะเพราะฉะนั้น นี่ก็คือการช่วยเหลือเบื้องต้นอ่ะประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมฮะ
อืม
เดี๋ยวยังไงถ้ามีความคืบหน้าเราจะแจ้งกลับไปด้วยขอขึ้นเลขบัญชีอีกรอบหนึ่งแล้วกันฝากคุณผู้ชมหน่อยนี่เป็นหน่วยงานรัฐที่ก็อย่างที่บอกต่อให้ได้
ค่ะ อืม
สองหมื่น สองหมื่นแปด ใช่ป่ะ
อ่าใช่
เออไม่ใช่ดิสอง
สองหมื่นเก้า
โทษทีโทษทีจิตดีสองแสนสามบวกกับอีกห้าหมื่นเป็นสองหมื่นสองแสนแปดหมื่นเออสองแสนแปด
สองแสนแปดหมื่น ค่ะ
สองแสนแปดก็ยังไม่พอ
ไม่พอ
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมฝากด้วยนะฮะนี่คือเลขบัญชี